เจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นประธานสงฆ์เปิดการอบรมพระนวกะ เขตมีนบุรี เขตคลองสามวา ปี 2563 ที่วัดบำเพ็ญเหนือเขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร คณะสงฆ์เขตมีนบุรี เขตคลองสามวา ได้จัดให้มีโครงการอบรมถวายความรู้ พระนวกะ คณะสงฆ์เขตมีนบุรี เขตคลองสามวา ของคณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร ประจำปี 2563 ระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 สิงหาคม จำนวน 50 รูป โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นประธานสงฆ์พร้อมให้โอวาทในการเปิดการอบรม
ถ้าเราพิจารณาดูถึงวัตถุประสงค์จริงๆของการบวชนั้น พอที่จะสรุปได้ เป็นสองประการด้วยกัน คือประการที่หนึ่ง เพื่อทำคุณงามความดีให้เกิดขึ้นแก่ตัวของเราเอง กับประการที่สองคือเพื่อ ต้องการจะ ชดเชย บุญคุณของคุณพ่อคุณแม่
ภายในงานจัดให้มีพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา สนับสนุนโครงการโรงทานตามพระดำริสมเด็จพระสังฆราช จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จำนวน 35 รูปคน พร้อมด้วยการบรรยายถวายความรู้จากพระครูปลัดสัมพิพัฒนธีราจารย์ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวา ในหัวข้อธรรมะที่ทำให้อารมณ์ดี โดยมีพระราชวิริยาภรณ์เจ้าคณะเขตคลองสามวา เจ้าวาดวัดคณิกาผล พระครูอุดมจารุวรรณ เจ้าคณะเขตมีนบุรี เจ้าวาดวัดบำเพ็ญเหนือ คณะสงฆ์ตลอดจนพุทธศาสนิกชนร่วมในงาน
ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง
พระครูอุดมจารุวรรณ เจ้าคณะเขตมีนบุรี
เบื้องต้น
เจ้าวาดวัดบำเพ็ญเหนือกล่าวว่าการจัดโครงการอบรมพระนวกะเป็นนโยบายของคณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร
แล้วก็เพิ่มเติม ความรู้ที่พระ
โดยคณะสงฆ์เขตมีนบุรี และคณะสงฆ์เขตคลองสามวาเป็นหน่วยอบรมที่ 9 ได้จัดโครงการขึ้น เพื่อให้ความรู้แก่พระภิกษุผู้บวชใหม่ได้ศึกษาเล่าเรียนระหว่างพรรษาให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ทางพุทธประวัติพระธรรมวินัย ศาสนพิธี การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อลาสิกขาออกไป จะได้นำไปใช้ประพฤติปฏิบัติกับชีวิตตลอดจนเผยแผ่ต่อผู้อื่นได้อย่างถูกต้อง
มีการ ให้อบรม ส่วน2เขตก็คือเขตมีนบุรีของสวาได้ร่วมกันทำมา 3-4 ปีแล้ว และการอบรมนวกะ เพื่อให้เป็นการให้พระ นวกะที่บวชมา1พรรษา แล้วก็เมื่อบวชมาแล้วเขามีการสอบนักธรรมตรี ก่อนออกพรรษาด้วยก็เลยให้เน้นส่วนหนึ่งว่าให้รู้จัก เรื่องพระธรรมวินัย ตั้งแต่พระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎก ประวัติของพระพุทธเจ้า สุดท้ายก็มา เบื้องต้นของกรรมฐาน